ASUS Vivobook 14 Modern พี ซี Thin and Light
ตัดต่อวิดีโอได้ดีเล่นเกมก็ไหลลื่นครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่รายการร้อยล้านรีวิว รายการที่จะมารีวิวสินค้าที่อยู่ในร้าน BaNANA นะครับไม่ว่าสินค้าในร้าน BaNANA เนี่ยจะมีสักกี่ร้อยกี่ล้านกี่พันชิ้นนะครับผมก็จะหยิบยกตัวที่น่าสนใจนะครับเอามาเล่าเอามารีวิวให้เพื่อนๆชาว BaNANA ได้ดูกันนะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราจะมารีวิวโน้ตบุ๊กจากแบรนด์ ASUS นั่นก็คือรุ่น ASUS Vivobook 14 Modern พี ซี Thin and Light ต้องบอกเลยนะครับว่าใครที่กำลังหาโน้ตบุ๊กไว้ทำงานได้แบบไหลลื่น โดยเฉพาะกับสาย Content Creator ห้ามพลาดเด็ดขาด หน้าตาจะเป็นยังไง และจะมีดีแค่ไหน ชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูดีไซน์นะครับ ผมบอกก่อนดีกว่านะครับ ราคาของ ASUS Vivobook 14 ตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยได้ประกันแบบ On-Site Service สอง ปีเต็มเลยด้วย และยังได้ Windows สิบ Home ของแท้อีกตั้งหาก แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับโปรโมชั่นของ BaNANA เนี่ยเรามีมาอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของ BaNANA และติดตามโปรโมชั่นต่างๆได้เลยรับรองนะครับจะมีของแถมอีกเพียบเลยแหละครับและสำหรับสีของ ASUS Vivobook 14 ตัวนี้นะครับมีอยู่สามสีด้วยกันนะครับก็คือสีดำสีเงินแล้วก็อีกสีหนึ่งเนี่ยออกจะเป็นสี rose gold ออกชมพูชมพูหน่อยนะครับแต่วันนี้เนี่ยที่เราได้มาคือสีดำนะครับทีนี้เราไปเริ่มกันที่ดีไซน์กันเลยครับสำหรับ ASUS Vivobook 14 ตัวนี้นะครับมาในแบบหน้าจอแบบ Full เอช ดี เลยขนาด สิบสี่ นิ้ว ตอบโจทย์ในเรื่องของความบางเบาพกพาง่าย ตัวน้ำหนักแค่ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมเท่านั้นเอง และความบางของเขานะครับบางเพียง สิบเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้น โอ้โห ต้องบอกว่าบางจริงๆ และยังพกพาง่ายอีกด้วยนะครับ และสายชาร์จของเขานะครับก็ยังไม่ใหญ่เทอะทะอีกด้วย สามารถพกพาไปพร้อมกับโน้ตบุ๊กตัวนี้ได้เลยแบบสบายๆครับ นี่แหละครับคือจุดเด่นหลักของ Modern พี ซี ในยุคนี้เลย นอกจากจะมีจุดเด่นในเรื่องของความบางเบาแล้วเนี่ยนะครับ ASUS Vivobook 14 ตัวนี้ยังได้ลำโพงจาก Harman ซึ่งตัวลำโพงเนี่ยจะอยู่ทั้งซ้ายและขวาด้านล่างของตัวโน้ตบุ๊กนั่นเองครับ มาดูทางด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ เปิดมาเนี่ยหน้าจอ Screen to Body หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของหน้าจอนะครับปาไปแล้ว แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ แทบจะเรียกได้ว่าเต็มหน้าจอเลยทีเดียวนะ ด้านล่างครับ ตรงกลางหน้าจอจะมีโลโก้ของแบรนด์ ASUS Vivobook อยู่นะครับ ด้านบนก็จะเป็นเว็บแคมนะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านตัวแป้นกันบ้างดีกว่าเนาะ ตัวแป้นเนี่ยขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็ขนาดตัวอักษรเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ด้วยนะครับ ซึ่งเวลาที่เราทำงาน หรือเวลาเราพิมพ์งานเนี่ยเราก็สามารถมองเห็นตัวอักษรได้แบบชัดเจน ซึ่งตัวแป้นนะครับก็จะเป็นไทยอังกฤษด้วย และจุดเด่นในรุ่นนี้ของ ASUS Vivobook 14 นะครับ ตรงปุ่ม Enter เนี่ยเขาจะมีการดีไซน์เป็นแบบสีเขียวนีออนรอบๆปุ่ม Enter เพื่อให้เราเห็นปุ่ม Enter ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ และสำหรับ Touchpad นะครับค่อนข้างกว้าง เวลาที่เราใช้งานเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะตอบสนองนิ้วเราได้อย่างดี แล้วก็ตัวพอร์ตต่างๆนะครับให้มาครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี นะครับหรือ Type C ต่างๆนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ สามจุ จุดห้า ให้มาครบๆนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับดีไซน์ต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากๆ มีความหรูดูดี ดูแพง ตอบโจทย์ในเรื่องของการพกพาง่าย พกพาสะดวกสบาย ไปทำงานที่ไหนก็ได้ และแบตก็ยังอึดถึกทน ไม่ต้องพกสายชาร์จไปด้วยเลย ตัวเดียวก็เอาอยู่ นี่แหละครับ คือจุดเด่นที่ Modern พี ซี ต้องมีเลยแหละครับ มาต่อกันที่สเปคกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าอีกจุดเด่นหนึ่งเลยของ Modern พี ซี ยุคใหม่ที่ต้องมีนะครับ ก็คือความแรง ซึ่งตัวนี้ก็แรงมากๆเช่นเดียวกันนะครับ ไม่แพ้โน้ตบุ๊กแบบตัวแพงๆ หรือตัวหนาๆเลยนะครับ เพราะว่าใช้โปรเซสเซอร์ Intel Gen สิบเอ็ด และต้องบอกว่าเรื่องการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอนะครับ การทำงานด้านกราฟิก หรือการพิมพ์งานต่างๆ ก็ทำได้แบบสบายๆ แบบไหลลื่นมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำหรือจะเล่นเกมก็ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาใช้ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า ต้องบอกว่าในเรื่องการรันโปรแกรมต่างๆนะครับ สามารถทำได้แบบไหลลื่นสำหรับการ์ดจอนะครับเป็น on board นะครับ Intel Iris เอ็กซ์ อี Graphics นะครับ แต่ต้องบอกว่าสามารถเล่นเกมในระดับ หกสิบ frame rate ได้อีกด้วย นอกจากความเร็วจากการ์ดจอ Intel Iris Plus เอ็กซ์ อี Graphics แล้วเนี่ย ก็ยังมี เอส เอส ดี เสริมความเร็วในการทำงานขึ้นไปอีก ซึ่งแน่นอนครับ ASUS Vivobook สิบสี่ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์อย่างมาก ทำงานไฟล์หนัก ๆ ได้สบาย และยังมาพร้อมกับ Wi-Fi หก ซึ่งเป็น Wi-Fi ตัวล่าสุดครับ ยังสามารถดาวน์โหลดนะครับได้เร็วมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยด้วยซ้ำ และยังสามารถสตรีมเกมรวมถึงการโอนถ่ายไฟล์ ย้ายไฟล์ โยนไฟล์ต่างๆนะครับ แล้วก็ดูหนังในระดับ โฟร์ เค ได้แบบสบาย ๆ เลยครับ
ส่วนการเล่นเกมในตัวนี้นะครับก็สามารถเล่นเกมได้ในระดับกลาง สามารถรันเกม สามสิบ frame rate หกสิบ frame rate ได้ หากเราเล่นเกมแบบไม่ต้องปรับกราฟิกสูง เล่นในระดับกลางก็ไหลลื่นครับ เล่นได้ยาวๆเลยทีเดียว ยิ่งเกม FIFA Online สี่ และ พับ จี Lite ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ถือว่าเล่นได้ดีเลยทีเดียวครับ ส่วนด้านการตัดต่อวิดีโอนะครับ ตัวนี้ก็สามารถตัดต่อวิดีโอได้ดีพอสมควรเลย แต่อาจจะต้องบอกว่าตัดโปรเจกต์หนักๆ ใส่กราฟิกหลายๆชั้นเนี่ยอาจจะตัดได้ช้าหน่อยนะครับ แต่ถ้างานคัดชน มีกราฟิกไม่เยอะ ก็สามารถ render งานได้โดยใช้เวลาไม่เยอะ บอกเลยโน้ตบุ๊กตัวนี้ตัดงานได้สบายๆ สาย vlog สาย content creator ถูกใจคอมเครื่องนี้แน่นอน
ASUS Vivobook สิบสี่ ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเร็วในการทำคอนเทนต์ และยังรองรับความคิดสร้างสรรค์ของเราได้ทุกที่ทุกเวลา แค่มี Modern พี ซี ที่ใช้ขุมพลังของ Intel ก็สามารถทำงานได้อย่างครอบคลุม และไหลลื่นด้วยประสิทธิภาพที่สูงด้วยสำหรับใครที่สนใจโน้ตบุ๊กตัวนี้หรือ Modern พี ซี Thin and Light ที่ใช้สุดยอดขุมพลังในการทำงานอย่าง Intel ก็หาซื้อได้แล้วครับ ที่ร้าน BaNANA ทุกสาขา หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ก็สามารถซื้อได้เช่นเดียวกัน และยังสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด สิบ เดือนได้อีกด้วยกับช่องทางออนไลน์ อย่าลืมเป็นเจ้าของกันให้ได้นะครับ ASUS Vivobook สิบสี่ วันนี้รายการร้อยล้านรีวิวหมดเวลาลงแล้วครับ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า รอติดตามกันให้ดีว่าจะเอาอะไรมารีวิว คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ